สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเนาะจ้าเนาะจ้า มื้อนี้เบิ่งบรรยากาศรอบโต โอ้ย หกอึกคือ มื้อนี้ผสมดินปลูกหลายถุงแฮงค่ะทุกคน อันนี้ก็สิมาพาพี่พาน้องมาเพาะต้นกล้าของเรานะคะ เพราะว่ารากงอกแล้ว พร้อมที่สิลงดินแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นข้าวโพดแล้วก็เป็นอ่ากระเจี๊ยบเขียวจ้าทุกคนค่ะ ถ้ารออีกอาทิตย์หนึ่งสงสัยได้หักข้าวโพดคาถ้วยน้อยนี่จ้าพี่น้องค่ะ ถ้ารออีกอาทิตย์หนึ่งแม่นได้หักถั่วหักข้าวโพดอีหลี ถ้าบ่ซั้นก็อาจสิเน่าคากะละมังนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าบ่มีเวลานะจ๊ะพี่น้อง หาเลาะหลายก็บ่มีเวลาสิปลูกลงดินจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ปีนี้พ่อบ้านบอกว่าสิให้แมวเหมียวมีสวนเป็นของเจ้าของ ว้าย ดีใจนำแมวเหมียวโลดเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิได้ชมในคลิปหน้าเด้อจ้าว่าสวนน้อยๆของแมวเหมียวเป็นยังไงนะคะ แมวเหมียวก็สิเอาดินที่แมวเหมียวทำการหมักไว้อยู่ห้างใหญ่ๆมาหลายปีค่ะพี่น้องค่ะ แมวเหมียวไปสอยมาจากห้างเด้อจ้า บ่แม่นหมักเองเด้อจ้า ดินนี่ก็ก็สิซื้อแบบพรีมิกซ์หรือทุกอย่างมาร่วมกันค่ะพี่น้อง เป็นดินปลูกแล้วก็อ่าอ่าเป็นเม็ดขาวๆที่เห็นอยู่ในดินก็คือไอ้เป็นที่เขาทำให้ดินมันร่วนซุยจ้ะพี่น้องค่ะ เรามามิกมาผสมกันเรียบร้อยแม่เหมียวก็ทำการปลูกกระเจี๊ยบเขียวก่อนเลยจ้ะทุกคนเห็นบ่ก็สิใส่อันกระถางละสองเม็ดจ้ะ เพราะว่ามันรากกำลังแตกค่ะทุกคน โอ้ย แตกออกดีดี งามแฮงค่ะพี่น้อง ถ้าไว้โดนก็โอ้ยจักสิเน่าจักสิได้เป็นต้น อืมทำการปลูกเสียบๆไปค่ะทุกคนค่ะ แม่เหมียวเฮ็ดง่ายๆบ่ยุ่งยากนะคะพอเฮ็ดเรียบร้อยแล้วแม่เหมียวก็สิเก็บใส่กล่องแบบนี้เลยจ้ะเพื่อสะดวกในการให้น้ำจ้าทุกคนแม่เหมียวบ่ให้น้ำโดยตรงนะทุกคนพอเรียบร้อยแล้วค่ะทำการกรอกดินใหม่จ้าเพื่อที่สิปลูกข้าวโพดหวานสวีทของเรานะจ๊ะพี่น้องค่ะนี่เอากรอกเข้าไปยายเหมียวเออกรอกเข้าไปนั่งท่านั่งกะอลังการงานสร้างขออภัยเด้อค่ะพี่พี่น้องทุกคน เห็นบ่หม้องนั่งแม่เหมียวบ่มีจ้าพี่น้องก็ยองๆสู้ตายเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดที่พร้อมที่จะหักข้าวโพดได้แล้ว <laughs> รากยาวแฮงใบกำลังโผล่ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ารออีก สองสามมื้อใบเขียวโผล่แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่เหมียวก็ทำการปลูกหลุมละสองเม็ดจ้ะทุกคนเบิ่งรากยาวแฮงแฮงพี่น้องค่ะ แทงไปก็ย้านแต่มันหักพู้นน่ะเออน่ะเอาจ้วงลงไปยายเหมียวเอ๋ยเฮ็ดง่ายๆสบายๆสไตล์เราจ้ะพี่น้องค่ะนี่เห็นบ่แม่เหมียวเป็นคนมักปลูกเด้อค่ะพี่น้องแต่บ่ค่อยเป็นคนพิถีพิถันมากมายมีหยังก็ปลูกปลูกไป <laughs> ว่าแต่ได้กินนะจ๊ะพี่น้องค่ะถ้าเหลือตายก็จั่งได้กินจั่งว่าเนาะเออเอาแม่เหมียวก็ปลูกเสียบๆเรียบร้อยก็เก็บใส่กล่องเหมือนกันนะคะพี่น้อง นี่เห็นบ่ได้หลายแฮงค่ะพี่น้องค่ะรอชมตอนที่มันได้ผลผลิตเด้อค่ะสิพาไปปลูกข้างนอกให้มันเป็นต้นสวยก่อนหลังจากนั้นก็เทน้ำดังที่เห็นเลยค่ะพี่น้องเพื่อการให้น้ำไม่ให้น้ำโดยตรงนะคะ จะเทน้ำใส่กล่องให้ดินเขาดูดเอาน้ำนะคะไปพี่น้องถ้ารอชมรอบหน้าเด้อจ้าว่าแมวเหมียวสิพาปลูก